โรงเรียนธารน้ำใจ ตั้งอยู่เลขที่ 125 บ้านสุขเกษม ตำบลพิมาน อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขต 1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 283 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน บริหารงานโดย นายคุณสมบัติ นารินรักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางชุลีพร ทองเทพ รองผู้อำนวยการโรงเรียน เอกลักษณ์ของสถานศึกษา โรงเรียนสนามพลังบวก ปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น สวยงาม อัตลักษณ์ของสถานศึกษา ไหว้สวย ยิ้มใส ใจอาสา สำรวมกิริยา วาจาสุภาพ โดยมีรูปแบบการบริหารจัดการและการจัดการเรียนการสอนด้วยนวัตกรรมน้ำใจโมเดล น้ำใจโมเดลเป็นนวัตกรรมที่สร้างวิถีการเรียนรู้ใหม่ ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยจิตศึกษา ICT PBL และ PLC ที่เน้นการมีส่วนร่วมขับเคลื่อนด้วยวงจรบริหารงานคุณภาพ PDCA เพื่อใช้ในการปรับปรุงการทำงานของโรงเรียนอย่างเป็นระบบ สู่การดำเนินงานคุณภาพภายในสถานศึกษา เสริมสร้างมาตรฐานการบริหารจัดการของผู้บริหาร การจัดการเรียนการสอนของครู และคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ใช้กระบวนการมีส่วนร่วม และการเรียนรู้แบบร่วมมือในการขับเคลื่อน เพื่อยกระดับคุณภาพของการศึกษาของโรงเรียนธารน้ำใจรอบด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 คุณภาพนักเรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับชาติ โอเน็ต ของสถานศึกษามีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง และรับเกียรติบัตร สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียน ได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ นักเรียนมีความสามารถในการอ่าน เขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ แก้ปัญหา และประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ICT ตลอดจนมีความก้าวหน้าทางการเรียนตามหลักสูตรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ เนื่องจากโรงเรียนธารน้ำใจได้นำรูปแบบการบริหารจัดการ และการจัดการเรียนการสอนด้วยนวัตกรรมน้ำใจโมเดล ผ่านกระบวนการจิตศึกษา จึงส่งผลให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน ตระหนักและมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นักเรียนทุกคนมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และภูมิปัญญาไทย มั่นใจในตนเอง และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียน นักเรียนมีความรู้สึกปลอดภัย เข้าใจวิธีป้องกันตนเองและผู้อื่น ให้ปลอดภัยจากสารเสพติด ปัญหาทางเพศ และอบายมุขทุกชนิด เนื่องจากโรงเรียนได้ใช้กระบวนทัศน์จิตศึกษาเพื่อเยียวยารักษาแผลใจให้กับนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันนักเรียนออกกลางคัน และจะไม่มีนักเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษาต่อไป ด้านที่ 2 การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ โรงเรียนธารน้ำใจ โดยผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา วิเคราะห์ความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา ร่วมกับชุมชน สังคม ท้องถิ่น และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง แล้วนำผลการวิเคราะห์ที่ได้มาพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ให้มีความยืดหยุ่นและสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง กำหนดวัตถุประสงค์ กรอบแนวคิด และแนวทางการจัดกิจกรรม เสริมหลักสูตร สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ เน้นการพัฒนารอบด้าน มีรูปแบบการจัดกิจกรรม โดยใช้กระบวนการ PBL ทั้งภายในรายวิชาและบูรณาการทุกกลุ่มสาระ ที่มีความหลากหลาย ท้าทาย สร้างสรรค์ ทั้งกิจกรรมรายบุคคลและกิจกรรมกลุ่ม นักเรียนทุกคนร่วมกิจกรรม เสริมหลักสูตรอย่างมีความสุข มีผลงานเชิงสร้างสรรค์และพัฒนาต่อยอดได้ โรงเรียนธารน้ำใจจัดให้มีห้องดิจิทัลชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเป้าหมายของหลักสูตร จัดบริหารและบำรุงรักษาสื่อ เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาแนวทาง กระบวนการประเมินผลเพื่อให้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับนักเรียน โดยใช้เว็บไซต์เป็นฐาน มีระเบียบการวัดและประเมินผล ที่สอดคล้องกับสิ่งที่ต้องการวัดและประเมิน ด้านที่ 3 การบริหารและการจัดการศึกษา ผู้บริหารมีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยใช้นวัตกรรม น้ำใจโมเดล มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นแบบอย่างได้ จัดการศึกษาโดยยึดแผนพัฒนาสถานศึกษาเป็นสำคัญ มีความเป็นประชาธิปไตย สร้างขวัญกำลังใจให้แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เกี่ยวข้อง สถานศึกษามีระบบพัฒนาองค์กรสู่ความเป็นเลิศ โดยรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม มีสภาพแวดล้อมสวยงาม และอาคารสถานที่มีความสะอาด และมีระบบการดูแลความปลอดภัย มีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการถูกสุขลักษณะ อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกเพียงพอ มีการส่งเสริมปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เกี่ยวข้อง โดยใช้กระบวนการทัศน์จิตศึกษา และกระบวนการ PLC เป็นแนวทางในการส่งเสริมพัฒนา สถานศึกษาจัดหา ผลิต ใช้ และให้บริการเทคโนโลยี และเพื่อการบริหารและจัดการ มีการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนการสอน และเพื่อการบริหารจัดการตามแผนงานโครงการ สถานศึกษาจัดระบบการประกันคุณภาพภายในที่ส่งผลต่อคุณภาพนักเรียนโดยรวม ผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายให้ความร่วมมือในการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา จัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐาน ครอบคลุมการใช้งาน จะเก็บข้อมูลและสารสนเทศเป็นระบบ ทันสมัย ทันต่อการใช้งาน นำข้อมูลและสารสนเทศไปใช้ในการบริหารและจัดการ และพัฒนาจัดการเรียนการสอน เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ข้อมูลและสารสนเทศ เกี่ยวกับกิจกรรมของสถานศึกษาด้วยวิธีที่หลากหลาย ด้านที่ 4 การจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูออกแบบการเรียนรู้โดยใช้ข้อมูลจากผลการวิเคราะห์นักเรียน และความเข้าใจนักเรียนรายบุคคล ครูกำหนดเป้าหมาย ทักษะกระบวนการ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตามมาตรฐาน ตัวชี้วัด จุดเน้นของหลักสูตร และตามความต้องการจำเป็นของนักเรียน ความดีเด่นของสถานศึกษา โครงการกิจกรรมดีเด่นของสถานศึกษา โรงเรียนธารน้ำใจมีโครงการกิจกรรมที่ดำเนินการแล้วเกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนและสถานศึกษา เชิงประจักษ์เป็นที่ยอมรับและมีความโดดเด่น เป็นโครงการที่มีวัตถุประสงค์สอดคล้องกับเป้าหมายและจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา ครอบคลุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องดังนี้ 1. โครงการโรงเรียนเปลี่ยนแปลงเชิงระบบ ที่สร้างวิถีการเรียนรู้ใหม่ด้วยนวัตกรรมน้ำใจโมเดล เป็นโครงการที่โดดเด่นและสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนธารน้ำใจ มีผลงานเชิงประจักษ์ที่ส่งเสริมพัฒนานักเรียนให้มีความคิดสร้างสรรค์ มีสติจดจ่อกับสิ่งที่ได้เรียนรู้ นักเรียนมีความกล้าแสดงออกในการที่จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็น กล้าพูด กล้าทำในสิ่งที่คิด ปลูกฝังคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้แก่นักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน พัฒนานักเรียนให้มีความสามารถ ทักษะการอ่าน คิด วิเคราะห์ และเขียน ส่งเสริมพัฒนาครูผู้สอนให้มีนวัตกรรมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice และการมีปฏิสัมพันธ์อันดีระหว่างครูกับนักเรียน และระหว่างครูกับผู้ปกครอง เป็นสถานศึกษาสนามพลังบวก 2. โครงการโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่โดดเด่น ได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนธารน้ำใจ มีผลงานเชิงประจักษ์ที่ส่งเสริมปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ มีจิตสำนึกรักความเป็นไทย ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามของไทย เห็นคุณค่าของภูมิปัญญาไทยให้กับนักเรียน ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมปฏิบัติสถานที่ กิจกรรมบันทึกความดี กิจกรรมเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง 3. โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข เป็นโครงการที่โดดเด่น และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนธารน้ำใจ มีผลงานเชิงประจักษ์ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ชื่อนวัตกรรม น้ำใจโมเดล สภาธารน้ำใจ ประชาธิปไตยเก่งกล้า จิตอาสาเลิศล้ำ ผู้นำเข้มแข็ง แหล่งสนามพลังบวก โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข เป็นโครงการที่ได้รับการยอมรับจากชุมชนและหน่วยงานต่างๆ โดยโรงเรียนมีห้องเสมารักษ์ ได้นำผลงานออกจัดบูธนิทรรศการ เพื่อเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้และความสำเร็จ ให้กับองค์กรหรือหน่วยงานที่ให้ความสนใจและเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้มาศึกษาดูงานอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ด้านผลลัพธ์ ภาพความสำเร็จ โรงเรียนมีผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ สามารถนำพาครูและบุคลากรทางการศึกษา ขับเคลื่อน การจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริหารงานแบบมีส่วนร่วม ส่งผลให้โรงเรียนธารน้ำใจประสบผลสำเร็จ มีผลงานเชิงประจักษ์ ชุมชน และหน่วยงานอื่นยอมรับดังนี้ ผลต่อสถานศึกษา รับตราพระราชทานโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านวิทยาศาสตร์น้อย พุทธศักราช 2566 ถึง 2568 รับตราพระราชทานโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย พุทธศักราช 2566 ถึง 2570 รางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัลเสมา ปปส. ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 กระทรวงศึกษาธิการ โล่รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ 13 ระดับประเทศ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัล IQA Award ระดับดีเด่น ขนาดกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พุทธศักราช 2566 ปีที่ 5 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท. ระดับ 3 ดาว กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืน จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลการคัดเลือกผลงานที่ขับเคลื่อนตรงตามข้อคิดเห็นสภานักเรียนระดับประเทศ ประจำปี 2566 กิจกรรม TSC เทศกาลดีๆที่บ้านฉัน Festival ระดับดีเด่น
Audio Jungle.